ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดการประชุมวิศวกรรมโยธาครั้งที่ ยี่สิบห้า นะที่เชิญผมมากล่าวนำ ก็จะขอ เอ่อกล่าวนำเกี่ยวกับเรื่องของ งานวิจัยพัฒนาและการพัฒนาวิชาชีพ จากโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะถ้ามองจากการวางแผนพัฒนาทรัพยากรน้ำให้ดูนะครับ ก็จะขอเกริ่นเรื่องของแนวคิด โครงสร้างพื้นฐานที่ต้องการ การวางแผนผลต่อการศึกษาวิจัย แล้วก็การพัฒนาวิชาชีพโยธา รวมทั้งข้อสังเกตที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ คนนี้ก็อาจจะขออธิบายนิดนึงว่าแนวคิดของการพัฒนาเขต พิเศษตะวันออก อี ซี เนี่ยมาจากยุทธศาสตร์การเพิ่มความสามารถ ในการแข่งขัน เพื่อยกระดับให้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศพัฒนาแล้วในอนาคต ยี่สิบ ปีให้ได้นะ ซึ่งแนวคิดก็จะใช้ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเราเรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ นะแล้วก็พัฒนาจาก Eastern Seaboard หนึ่งนี้ให้เป็น Eastern Seaboard สอง ซึ่งเราก็ได้มีการพัฒนาหรือเพิ่มกลไกในการดูแลให้มันมีการ วางแผน โครงสร้างพื้นฐานและการพื้นที่เนี่ยให้มีลักษณะบูรณาการมากขึ้นโดยการออกกฎหมาย นะแล้วก็ อี ซี เกิดขึ้น นะซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ออกกฎหมายในเชิงพื้นที่ที่เป็นขนาดใหญ่ เพื่อในขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาในเรื่องของแนวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อให้เกิดการยกระดับในพื้นที่ด้วยนะ นี่ก็ ประเด็นที่สำคัญคือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศ รายได้ปานกลาง นะเราก็จะมีงบประมาณประมาณสามล้านล้านบาทซึ่ง จากปีหกสองเราเห็นว่ารายได้ค่าใช้จ่ายประจำนี่สูงมากประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้ลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถจะยกระดับรายได้ให้มันสูงขึ้นได้เนี่ย เราจะอยู่ในวัฏจักรของการใช้งบประมาณนี้ตลอดเวลานะซึ่งก็เป็นเป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้ว ดังนั้นการสร้างรายได้ให้ประเทศเนี่ยจึงมีความสำคัญ ในปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องการท่องเที่ยว แล้วก็ในเรื่องของ อุตสาหกรรมแต่เราก็อยากจะเป็นพื้นที่ที่อุตสาหกรรมที่มีมูลค่าสูงขึ้นโครงการ อี ซี ที่เกิดขึ้น ในบทเรียนของ อี ซี นี่มันก็มีการส่งบทเรียนในระยะจาก Eastern Seaboard ที่ผ่านมานะว่าการพัฒนาของเราเนี่ย การควบคุมการพัฒนาไม่ค่อยดี แต่การการแปรปรวนของความต้องการธรรมชาติมีสูงขึ้น ทำให้การจัดการนี้ต้องการเครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้น และในการกรณี อี ซี ก็ได้กำหนดพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เมืองพื้นที่เกษตร ทุกการก็ส่งเสริมตรงไหนนะนี่ก็มีภาพคร่าวๆในเชิงพื้นที่ไว้พอสมควรแล้ว สิ่งที่ตามมาคือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานโยธาทั้งสิ้น นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนทาง ทางรถไฟ ระบบสายส่งพลังงาน นะแล้วก็ในเรื่องของตัวน้ำเช่นกัน ท่าเรือสนามบิน นี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่การใช้วิทยาการต่างๆ นี้นอกจากการวางโครงสร้างในปกติแล้วนะเขาคาดหวังว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นก็ได้เกิดในเรื่องของเขต พัฒนานวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทคโนโลยีชีวภาพ ในเรื่องของสารสนเทศอิเล็กทรอนิกส์ ในเรื่องหุ่นยนต์นะเศรษฐกิจชีวภาพต่างๆนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คาดหวังว่าจะเกิดการพัฒนาจากทั้งจากในและต่างประเทศ เพื่อให้เป็นยกระดับในพื้นที่นี้ให้เกิดเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นไฮเทคมากขึ้น ในเรื่องน้ำก็มีการประมาณการการใช้น้ำนะที่มากขึ้นจากเดิมเกือบ จากปัจจุบันสักสามร้อยขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน เฉพาะในพื้นที่ที่เป็นอุตสาหกรรมกับเขต ผู้บริโภคนะอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าเราจะมีน้ำเพียงพอหรือไม่ ซึ่งในกรอบใหญ่เนี่ยก็ได้มีการวางแผนโดยแผนแม่บทนะใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน ที่จะเชื่อมต่อระหว่างน้ำจากภาคกลางเนี่ยไปสู่น้ำตะวันออก ระบบนี้จะเชื่อมด้วยระบบท่อนะฮะซึ่งอันนี้ก็ มีประเด็นเหมือนกันว่าเราสามารถจะทำทำได้ทันไหมหนึ่ง ทำได้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดความแปรปรวนของการพัฒนาไม่ว่าจะมากหรือน้อย แล้วก็ความแปรปรวนธรรมชาติเนี่ยระบบตรงนี้ยังจะมีอยู่ได้หรือเปล่า หรือว่า support ให้เกิดความมั่นคงทางน้ำหรือไม่ อันนี้เราก็มีการดูแนวแนวคิดจากต่างประเทศเหมือนกันว่า มีการคิดอย่างไร ซึ่ง แนวคิดต่างประเทศปัจจุบันเนี่ยในเรื่องน้ำเนี่ยก็พยายามที่จะใช้น้ำนี่หลายครั้ง นะจากน้ำที่เป็นเรื่องของเข้ามาสู่อุปโภคบริโภคของมนุษย์ต้องมาก่อนนะน้ำที่เกิดหลังจากนั้นนี่จะไปบำบัดเพื่อเข้าสู่อาคารหรือภาคเกษตร หรือว่าภาค ด้านอื่นๆทำมา อันนี้จะเป็นเรียกว่าการใช้น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพการใช้น้ำสูงขึ้น ระบบนี้ก็ต้องมีระบบท่อที่แตกต่างกันไป และระบบการดูแล operate ที่ทันสมัยมากขึ้น เพื่อจะให้เกิด efficiency ดีได้นะ สิ่งที่ตามมาจากตัวมูลค่าจากตัวน้ำเสียเอง ตัวกากต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะมาทำเป็นพลังงานทำเป็นปุ๋ย นะแล้วก็ใช้ใน เกิดทำให้เกิดการมูลค่าเพิ่มทาง bio economy ได้ อันนี้ก็เป็นแนวคิดสัทันสมัยทั้งสิ้นนะถ้าการลงทุนสูงขึ้นก็ต้องหา return จากทรัพย์สินที่มีอยู่ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเกิดประเด็นเรื่องการวิจัยพัฒนา เพื่อจะสร้างคำตอบใหม่ๆ ภายใต้เงื่อนไขใหม่ๆได้นะเพราะฉะนั้นในการมองอย่างที่ที่พูดเรื่องน้ำอาหารแล้วก็พลังงาน ก็จะมองไปพร้อมกัน การพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานก็อาจจะมองไปพร้อมกันได้ ถ้าแยกส่วนก็ต้นทุนก็สูงนะถ้าเราสามารถจะมองไปด้วยกันได้ ก็จะทำให้เป็นระบบเป็นคลัสเตอร์และมีระบบ monitoring ที่สามารถจะรู้ สามารถจะ response ได้เร็วขึ้นด้วยระบบ การสื่อสารต่างๆระบบนี้เป็นแนวคิดที่ต้องนำมาใช้ในการออกแบบในอนาคตทั้งสิ้น ประกอบกับเรื่องคนนะในแง่นี้การพัฒนาคนรองรับไม่ว่าจะเรื่องของการวิจัย ไม่ว่าจะเรื่องออกแบบเรื่องการก่อสร้างหรือการควบคุมดูแลเนี่ยก็จะเป็นจะต้องมีระบบในการพัฒนาแล้วก็รับรองระบบดังกล่าว ปัจจุบันนี้เราก็จะมี แผนพัฒนาหรือว่าการวิจัยเข็มมุ่ง ซึ่งดูใน Eastern Seaboard นะในแง่ของการดูว่านอกจากน้ำที่รัฐบาลกินแล้วเนี่ยเราสามารถจะดูเรื่องการจัดการด้านอุปสงค์ได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำในอาคาร น้ำในโรงงาน น้ำในนิคม น้ำในเขตเมือง สามารถจะนำกลับมาใช้ใหม่แล้วก็สร้างมูลค่าใหม่ได้ไหม นี่ก็เป็นงานที่เรากำลังทำวิจัยอยู่โดยหวังว่าส่วนนี้เราสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดส่งน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การใช้น้ำในโรงงานเนี่ยลดลงได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถจะนำน้ำกลับมาใช้ได้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราสามารถจะทำตรงนี้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สามารถจะลดแทนที่เราต้องการ หนึ่งพัน ล้านเราจะทำได้ถึง แค่ หกร้อย ล้าน อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้น้ำจากการประสิทธิยกประสิทธิภาพหรือใช้น้ำซ้ำได้ นี่เป็นเป้าหมายงานวิจัยที่ดำเนินการอยู่นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เราทำได้อย่างในบางโรงงานนะที่เราเข้าไปดูนี่ก็ได้มีการนำเทคโนโลยีในการบำบัด ซึ่งจะแบ่งระบบการบำบัดเป็นหลายขั้นนะฮะซึ่งสามารถจะประหยัดน้ำหรือว่าลดการใช้น้ำแต่เดิมที่ร้อยเนี่ยลงสิบห้า อีก สามสิบห้า นี่เป็นการใช้น้ำจาก ระบบที่เอาน้ำบำบัดส่วนกลางนี่กลับมาใช้ใหม่ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราดำเนินการนะฮะ จากปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องของโควิดอีกนะฮะว่าการวางแผนเรื่องสาธารณูปโภคหรือว่าพื้นที่ สาธารณะเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของตัว space social distancing แล้วก็การ ventilation หรือการป้องกันภัยพวกนี้ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบใหม่ๆ โดยเฉพาะวิศวะโยธาที่ดูแลในเรื่องพื้นที่เนี่ยจะต้องคำนึงถึงต่อไปนะครับ เห็นว่า เราเองเนี่ยต้องการกรณีที่เราต้องการออกแบบรถไฟความเร็วสูง กรณีที่เราต้องการออกแบบอาคารอัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นถนนระบบพลังงานหรืออาคารเนี่ยอันนี้เราต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆนะซึ่งระยะจากนี้ไปงานออกแบบการก่อสร้าง หรือว่าการต้องติดตามเนี่ยเราสามารถจะทำ simulation ตั้งแต่ต้น เราสามารถจะทำ ทรี ดี printer ดูระบบต่างๆล่วงหน้านะเพื่อให้ระบบมันจะกระชับนะแล้วก็สามารถจะสร้างต้นทุนอาจจะแพงขึ้นแต่ว่าทำได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องการ นอกจากนั้นในเชิงระบบเองเนี่ยก็ต้องการระบบที่ รวมหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน บูรณาการได้ มีระบบการ operate แล้วก็ control ที่เป็น near real time เลย แล้วก็เพิ่มองค์ประกอบเรื่องความปลอดภัยทางสุขภาพ ในแง่นี้วิศวกรโยธาในอนาคตเนี่ยจะต้องดูแลการออกแบบความเร็วสูงได้ ออกแบบตึกอัจฉริยะได้ ออกแบบเมืองอัจฉริยะได้ ออกแบบเมืองไซเบอร์ได้ ออกแบบเมืองซึ่งต่อไปจะเป็น unmanned นะก็เป็นรถที่วิ่งด้วยอัจฉริยะต่างๆ นี้จะเห็นว่าทั้งตัวเทคโนโลยีระบบ แล้วก็บุคลากรเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะที่จะพัฒนาโดยเร็ว ซึ่งก็จะต้องมีระบบการรองรับวิชาชีพในสาขาใหม่ๆที่เกิดขึ้นเช่นกัน ในปัจจุบันนี้ทางสภาวิศวกรก็ได้พยายามคิดระบบ ในเรื่องของวิชาชีพวิศวกรรมที่ไม่ใช่วิชาชีพ ควบคุมขึ้นมาแล้วนะอันนี้ก็เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งจะรองรับการเกิดขึ้นของวิชาการใหม่ๆซึ่งเราจะต้องมีระบบรองรับเพื่อดูแลคนในประเทศเราครับวิศวกรจากต่างประเทศที่มาทำงานในประเทศเราเช่นกันนะส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งว่าปัจจุบันคนที่มีวิศวกรควบคุมหลักนี่ก็จะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็สามารถจะสอบไปวิชาชีพเพิ่มเติมก็จะเป็นโยธาบวกๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในอนาคตซึ่งทำให้เราขยายโอกาสแล้วก็ดูแลระบบที่กว้างขวางแล้วก็บูรณาการได้มากขึ้น งั้นในอนาคตเนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยเราก็พูดกันสี่เรื่องหนึ่งโลกในอนาคตเป็นโลกที่ไม่ต่างจะต่างจากอนาคตที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันไม่ว่าเป็นเรื่องของ globalization ในเรื่องของ crisis ในเรื่องของแต่หลักการเนี่ยมนุษย์ต้องการความมั่นคง ต้องการความ ทนต่อสภาพการเปลี่ยนแปลงหรือว่าภัยพิบัติได้ แต่ด้วยกันเราก็จะมีข้อจำกัดใหม่ๆเช่นมีกฎหมายกิจการการค้าเราจะมีเรื่องของ governance มีมาตรฐานต่างๆที่จะออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นกฎกติกาซึ่งจะออกมาจากความต้องการจากภาคส่วนต่างๆในโลกซึ่งเราเรียกว่า new new limitation รวมทั้งในเรื่องของกฎหมายในเชิงวิชาชีพเช่นกัน ในในในสภาพที่เกิดการ limit ดังกล่าวเนี่ยเราก็จะต้องหาโอกาส แล้วก็มีจินตนาการที่ใหม่ๆได้ ว่าเราสามารถจะคิดระบบแล้วภายใต้ทรัพยากรจำกัดเนี่ยจะมี productivity ที่ดีขึ้นได้ยังไง นั้นสองทางนะฮะหนึ่งเราใช้น้ำน้อยลงก็เดียวกันสร้างมูลค่าเพิ่มจากระบบที่เกิดขึ้นได้ เราสามารถจะคิด infrastructure แบบใหม่เลยไม่คิดนะมีถนนเสร็จแล้วก็มีท่อเสร็จมีระบบควบคุม automatic เสร็จนะอันนี้ก็สามารถจะเป็น compact system หรืออาคารเช่นเดียวกันทั้งหมดเนี่ยมันอาศัยเทคโนโลยี ไอ ซี ที หรือ ไอ โอ ที เข้ามาช่วย นะเพื่อทำให้เราเกิดใช้ ทรัพยากรที่จำกัดนะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งประเทศไทยเราก็จะพูดถึงความแข็งในเรื่องอาหาร ความแข็งในเรื่องของรถยนต์ความแข็งในเรื่องของ ผู้สูงวัยแล้วก็ความแข็งในเรื่องของ tourist ซึ่งเป็นอุตสาหกรรม แข็งแรงที่ประเทศไทยควรจะให้ความสำคัญ ทั้งหมดเนี่ยทำให้เราต้องคิด วิจัยพัฒนาเพื่อทำให้เกิดไปสร้างธุรกิจหรือ business model ในโอกาสใหม่ๆภายใต้จินตนาการใหม่ๆเดียวกันก็ต้องพัฒนาวิชาชีพและระบบรองรับเพื่อให้สามารถจะพัฒนาคนแล้วก็คนที่มาทำงานในประเทศเราเนี่ยมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เหมาะสมกับเกณฑ์ที่ประเทศเราจะมีใหม่ อันนี้ก็เป็น ข้อเสนอแนะจากของผมนะว่าในการเติบโตรัฐบาลนี่มอง ตัว อี อี ซี ในเชิงของเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การพัฒนาไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ทางวิศวกรเราเนี่ยจะต้องคิดโอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาระบบการรับรองบุคลากรให้เหมาะสมกับความต้องการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ครับ ก็หวังว่า การบรรยายของผมนำเสนอแนวคิดของคงจะมีประโยชน์ในการพัฒนาตนเองของตัววิศวกรโยธาแล้วก็ระบบของวิศวกรรมโยธาจากนี้ไปในอนาคตใกล้ด้วยครับขอบคุณมากครับ